สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัด
นครนายก
ตอนนี้เรากำลังไปกันที่ เอ่อ อะไรนะ
อุทยานพระพิฆเนศ
อุทยานพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง เห็นปะ
เห็นจะเห็น น้องปิน พี่จี ขอเข้าในรถหน่อย สวัสดีค่ะ โอ้โห เข้ามาในนี้มืดมากเลยอะสวัสดี อุ้ยสวยมากเลยค่ะ คนขับรถคันนี้ เออเออ
ไปไหนมาคะน้องแคท เอ้า หนูก็โพสท่าจะถ่ายรูป
ไปไหนมา
ตอนนี้เรามาอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อุทยานแห่งนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายก เป็นที่ประดิษฐานของพระพิฆเนศสองปางที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ก็คือปางเสวยสุขและปางประทานพรนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ข้างบนกันนะคะ ตรงนู้น ตอนนี้เรามาอยู่ที่ที่พัก ตอนแรกจะไปน้ำตกวังตะไคร้ใช่ไหม แต่ว่า
ดำจัง
มันปิดมันปิดห้าโมง ตอนนี้มันสี่โมงกว่าแล้ว ก็เลยเข้าที่พัก ที่พักชื่ออะไรคะ
แก่งเทียมสามหนุ่มรีสอร์ทค่ะอันนี้เขาไม่ให้สปอนเซอร์เราเราก็ไม่ให้เห็น
เดี๋ยว <laughs> ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแล้วชอบทำแบบนี้
เดี๋ยวถ่ายที่พักให้ดู ที่นี่ที่พักถูกมาก แต่ว่าเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ มีที่เล่นน้ำด้วยนะที่นี่
โอ้โหให้
ที่พักที่พัก
ตรงนี้นะว่าผมพาลงไป
มีความวุ่นวายมาก แม่กี่บาท ห้องน้ำมีสองห้อง เหมือนกัน เฮ้ อันนี้ที่นอนห้องนอนห้องแรก
มากูหุงให้
อืม ห้องห้องแรก
ประมาณนี้ห้องที่สองเหมือนกันลบ
ไปให้บิวหุง
ได้เป็นใครอะฟิล มีแอร์มีทีวีครบ แล้วก็มีตู้เย็น แล้วก็มีอันนี้ นี่ ตอนแรกคิดว่ามันจะต่อกัน แบบอันเนี้ยกับอันเนี้ยเดินทะลุกัน แต่ก็ดี
เออข้างนอกเลยก็ได้โอเค
พี่ตันเอาเตรียมปลั๊ก
หิวแหละ
หิวมาก
อันนี้ก็หิวแหละหุงข้าวแล้วล่าสุด
เอาจริงหม้อเนี้ยโควิดใช้ก็หมดแล้ว
เอากูเชื่อ
จริงๆมันมันจะมีไก่ในน้ำอ่ะ ไก่ในน้ำอ่ะ
เอ้ยในน้ำ อะไรแบบเนี้ย
ป่าวันนี้เราจะพาไปทัวร์รีสอร์ทที่เรามาพักกันนะคะ ไปค่ะ
ดูนะคะว่า ดูดูโอ้โหพยายามโอ้ ตัวตัวก็เล็กมากเลยเนี่ย อะไรเร็ว เออด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าร้อนหรือหน้า หน้าร้อนหรือหน้าอะไรไม่รู้แต่เราอ่ะหน้าร้อนหน้าร้อน น้ำมันก็เลยแห้งเหือดไปหน่อย อ่ะไปเลยดูบรรยากาศรอบๆนะคะ อันนี้จักรยานที่เราปั่นดูจักรยาน แล้วดูตัวคน เด็กก็ไม่เยอะดูตัวคน
เหนื่อยมากค่ะแล้ว ก็เดี๋ยวตอนเย็นนี้นะคะ เราจะทำอาหารกินกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารมื้อนี้ของเราเป็นอะไรกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่เบนพาทัวร์ รอบๆก่อนนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ
แล้วเจอกันตอนเย็นนะคะ บ๊ายบาย
นี่ไก่เยอะ
อ๋อก็แบบนี้ใช่ไหม
ๆกูซูมอยู่ ว้าวควันขึ้นเลยตา นี่ นี่
ไก่ทอดใบ
ไก่
สุวรรณบัตรและหงธนรัตน์
เพื่อนเพื่อน บิว
น้ำไม่เป็น
พี่เบน
เช้าวันที่สองแล้วนะคะวันนี้เราจะไปเล่น Atv กัน ที่คลองมะเดื่อนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง อินเสิร์ตหน้าเพื่อนทีละคนค่ะ
สวยค่ะ คนนี้สวยนะคะ
คนไหนคะ
คนนี้
เอาโปรโมทตัวเอง
สวยมากค่ะ
เพื่อนโสดค่ะ เดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ไว้นะคะ
พี เอส จี ค่ะไปจิ้มได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเอาหน้าจอ
หมามาแล้วข้ามึงตายแล้ว
อะไรอ่ะวิ่งหนีหมา ตอนนี้ก็คือลงเดินแล้ว ทางยากลำบากมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเปิดช่องจุนเน่ Channel ให้ เจ้าของเดินต้มเตี้ยมอยู่นู่นครับ
เราจะมายืดช่องนะคะ
ไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้าง ล้อเล่น
พร้อมไหมคะสาวๆ
พร้อมค่ะลุ้นกับเพื่อนสาวมาก
พร้อมมากค่ะ
adventure แต่ขามาเลยค่ะ ขาซ้ายเพื่อนสงสารตอนนี้ขาซ้ายคือสั่นหมดแล้วเหยียบคลัตช์ด้วย
น้องน้องอยากมี
อ่า Atv ของเรามาแล้วจ้า
ให้หมดแล้วให้เขาถ่ายให้
อาจารย์
เราจะไปขับรถ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่นี่นี่ขอแพนกล้องมาทางคนนี้นะคะ
ชอบนะ
We were best friends. I mean, I.
นี่เขากำลังสอนเรานะคะ ดูไหมคะ พร้อมไหมคะ ไปค่ะ เราจะออกตัว ลงน้ำ
ถ่ายไว้ก่อน
ปิดค่ะปิดค่ะ อันนี้ก็คือจุดพัก เขาเขาให้เราพักนะคะ เล่นน้ำเขาให้พักเราพักเล่นน้ำ
เป็นไงบ้างคะ
ขับเข้าป่าค่ะลงป่า
ครึ่งทางจ้า อันนี้ครึ่งทาง
ไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
โฟกัสขา
ไม่ไม่
มันมากค่ะต้องมา
สุดติ่งมาก ถ้าผักตกกดปะ
อะไร ก็เลยถามว่ากล้องกันไหม
นี่ จริงไหมคะคุณปาย
น้ำเย็นจริงค่ะ น้ำใสด้วยเห็นไหม เห็นเล็บขบไหม
รอเพื่อนถ่ายรูปมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว คือนานมาก
ตัวกูนั้นก็ปาไปแล้วชั่วโมงหนึ่งเอ้ยใช่ไปแล้ว
We were best friends. I mean, I, I knew everything about this girl. I knew her favorite color. I knew her favorite food.
บายบายกล้องหน่อยค่ะ
เออเจอกันที่รีสอร์ท
กลับมาที่พักแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อกี้ Atv เขาคิดเป็นคู่ ใช่ไหม
ใช่
คู่ละห้าร้อยห้าร้อยบาท
ห้าร้อย
แต่ว่าถ้ามาแค่คนเดียวอ่ะ แบบว่าอยากขับคนเดียวเลยนะ เขาจะคิดสามร้อยห้าสิบ แต่ว่าเมื่อกี้เราไปอ่ะ เราไปกันเยอะ ประมาณสิบสามสิบสี่คนได้ เขาก็เลยลดให้หลายคัน เขาก็ใจดี อันนี้พี่อะไรนะ
อืม ฟ้าประทานแอดเวนเจอร์
ฟ้าประทาน แอดเวนเจอร์ ใช่
ใช่
กดเข้าไปดูเขามีเพจใน Facebook นะคะ ลองไปดูได้ที่นี่ดีมาก แต่ทางเข้าอ่ะจะลำบาก ถ้ามาแนะนำให้เป็นรถ
รถกระบะ
รถอะไร รถกระบะ
รถกระบะก็ได้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละรถกระบะที่แบบไม่ใช่รถเก๋งรถเตี้ยๆอย่างเงี้ย ถ้าโหลดอ่ะ ไม่แนะนำเลยมันเข้าไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ
ครับ
เอ่อ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
โอ้ยลืม
อะไร
บ้าน บ้านที่เราอยู่ ถ่ายลงไปให้ดูแล้ว บ้านที่เราอยู่อ่ะมันเป็น เป็นบ้านหลังหนึ่งใช่ไหมแต่ว่ามันมีสองห้อง
อ่า อืม
ห้องหนึ่งนอนได้ประมาณ ห้าหกคนอ่ะ เออ หลังหนึ่งเขาคิดสองพันห้าร้อยบาท ถูกมากๆ มีห้องน้ำสองห้องที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็มีห้องแยกสำหรับทำอาหารนั่งกินอาหารกัน แล้วก็มีอันนี้ให้เล่น
คุ้มมากนี่น้ำสวย
มีน้ำให้เล่นเล่นได้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย แล้วเขาก็มีที่ให้นั่งกินข้างบนตรงนู้นอีก นู่นไปถ่ายโรงแรมบนนู้น
เออมีที่นั่งนะ
เออ ประมาณนี้ คือที่ถ่ายรูปสวยมาก ที่เดี๋ยวขึ้นให้ดู
ตรงนี้ติ้ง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 
ประมาณนี้ โอเค
บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่แม่กำปองมีเพียงแค่สองเราที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา วันนี้ที่แม่กำปองมีเพียงแค่สองเราที่ตรงนี้ฉันมีเธออยู่วันนี้ที่แม่กำปอง มีเพียงแค่สองเรา